ว่าจะหักใจ ไม่คิดเยื่อใยไฟถึง แล้วไปไม่ขอคะนึงเลิกคิดถึงอีกต่อไป แต่ความหลังเมื่อครั้งรักกันใหม่ๆหวนคิดคราใด หักใจไม่ได้ อกเอ่ยกลับห่วงไม่หายน้องไปหนใดเล่านา ลับเลยไม่เคยหันหน้ากลับคืนมาหาพี่บ้างเลย สุขชะไหน มนใจฉันได้น้องเอ๋ยมิรู้เจ้าเลย เยื่อใยมิเคยนำพา คุณงามความดีเจ้ามีพี่ซึ้งตรึงใจถึงเจ้าพลังพลาดไป ใช่ลืมน้ำใจแก้วตา อันลิ้นกับฟันนั้นกระทบกันได้นี่นา พี่พลั้งไปแล้วแก้วตาโปรดอย่าเคืองจงคิดอภัย เจ้าอยู่ไกลไกล หนใดจะไปเสาะหา รับขวัญช่วยซับน้ำตาปลอบการดาหายข้องอุ่นใจ กลับเถิดนา กลับมาสัญญากันใหม่แค้นพี่ไปใหญ่ อภัยแล้วดวงชีวา
อ่าเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อย หนึ่งสองสาม
เจ้าอยู่ไกลไกล หนใดจะไปเสาะหา รับขวัญช่วยซับน้ำตาปลอบการดาหายข้องคุณใจ กลับเถิดนา กลับมาสัญญากันใหม่แค้นพี่ไปใหญ่ อภัยแล้วดวงชีวา
ปะเพิ่มปะเพิ่มปะเพิ่มเพิ่มปะเพิ่มปะเพิ่มปะเพิ่มเพิ่ม ปะเพิ่มปะเพิ่มปะ ปะเพิ่มปะเพิ่มปะเพิ่มเพิ่ม ปะเพิ่มปะเพิ่มปะเพิ่มเพิ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบหนึ่งสองสามสี่ เก้าสิบปะเพิ่มปะเพิ่มปะเพิ่มเพิ่มปะเพิ่ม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  อ่าเก่งมากประเมินตัวเองหน่อยเป็นไง หายยากหรือยัง หายยากหรือยัง อ่าไปกินโอ้โหพอแล้วไปกินขนมมั่งไปกินขนมมั่ง อ้าวเอาเก็บเครื่องดนตรีไหว้ให้เรียบร้อย ไหว้เครื่องดนตรีเรียบร้อยค่ะ ไหว้เครื่องดนตรีด้วยนะคะแล้วก็เตรียมตั้งแถวรับประทานขนมค่ะว่าไงลูก ว่าไงคะคนเก่งฮะ
ชอบไปหน้าเปล่า
ได้ ไปสิ อ่ะ โอเคมีเด็กมาเรียกเรียกครูทำไมคะ
โคยากิโอครับ
ฮะ อะไรนะลูก
โคยากิโอครับ
กินอะไรอ่ะ
โอ
ส้มโอใช่เปล่านี่มาของครูเนี่ยใช่ไหมคะ ส้มโอเนี่ยพูดก่อน
โซโอ
ส้มโอ
โซโอ
ภาษาอังกฤษว่า
โซโอ
no pom
อ
pomelo อะไร
ไม่รู้
เออ pomelo ออกเสียงซิ again
ไม่รู้
again
ไม่รู้
again
ไม่รู้
อ่า pomelo คืออะไร
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
pomelo คืออะไรอ่ะคืออะไรเนี่ยคืออะไร ภาษาไทยว่าไง ครับ
ไม่รู้ ได้บอยไม่ไหวแล้ว
โอ้เหรอ